ตอนนี้4 องศา โบกี้ไหวไหมครับเนี่ย เรากำลังไปไหนครับเนี่ย
ไปยางรถไฟ
ไปรถไฟ Kawaguchiko station
อ๋อ
ไป อันนี้2ชั้นอยู่จ้ะ ข้างล่างก็2
ครับ นะครับ
ครับ
ใส่หมวกใส่แบบใส่หมวกแล้วแม่ก็ ใส่
อะไร
นี่ได้ไหม
อะไรครับ
แล้วก็ใส่หมวกของมันอ่ะ
ไม่มีหมวกของมัน
น่ะเนี่ยมันมีหมวก ไม่มี
โอ้รถโทมัส นี่มีรถโทมัสด้วย โอ้นี่ภูเขาไฟ มา
อ้าวถ่ายรูป
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปลงในกลุ่มนะคะ
ครับตอนนี้4 องศา โบกี้ไหวไหมครับเนี่ย ไหวไหมลูก เห็นฟูจิ ตัวเองนู่นไงมุมนู้นมุมเดิมอ่ะ
รอสันเนี่ยเขามุมมหาชนนะ
ไม่เอารอสันอ่ะเอามุมเดิมเราได้ไหม ไฟแดงอยู่นะครับ โบกี้ไม่ไหวบอกนะจะได้ใส่เพิ่มให้อีกครับ โบกี้ครับโบกี้ครับโบกี้ daddy โอ้ สวยไหม สวยนะ เจเอาขาตั้งกล้องมาตั้งไหมล่ะ จะได้ถ่ายด้วยหมด ไหวไหมครับ นี่โบกี้มีรถไฟน่ารักด้วยนะ เห็นยัง นี่ รถไฟน่ารักนะเอาก็ต่อถ่ายไป โอ้ย4 องศา4 องศาไม่ค่อยจะไหว ไหวไหมครับ ไหวอยู่ไหมครับ นี่4 ชั้นแล้วนะครับ
ฮะ
4 ชั้นแล้วนะครับเนี่ยใช่ไหม ไหวไหมลูก
เห
ไหว แล้วยังจะไปเล่นหิมะนะฮะ ไป อันนี้หน้าสถานีนะครับ มา ดู direction
ขอตัดด้วย
อุ้ยนั่นมันนารูโตะหรือเปล่า ป้ายนารูโตะเปล่าใช่นารูโตะไหมหรือตัวอะไร ตัวสิ อะไรครับ อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรตก
ไหน โอ้มีนินจาด้วย ใช่ไหม
ถ่ายตรงไหนก็สวยหมดเลยนะ
นินจา
คุ้มไหม คุ้ม ทำมือแข็งแรงแบบเมื่อก่อนนะสนุกกว่านี้มันจะแบบ
นินจานินจา เดี๋ยวดูที่
ดูดิ
Kawaguchiko station
ที่ตัวนินจา
โบกี้จะเป็นนินจาป่ะ
แม่
เออ นินจา
เนี่ยดูดินไปด้วย
เหรอ ไหวไหมไหวไหม หนาวตรงไหนบอกแม่อีกนะ ครับ
ไม่คือ
ใช่จ้าตัวที่ปุ่ม
ครับ
แม่มานี่ก่อน โหนั่นก็ได้ ตรงนี้ เดินไปยืนตรงนี้ อ่ะโบ๊ทมายืนก่อน
โบกี้ให้พี่โบ๊ทถ่ายก่อนลูก
โบ๊ท ถ่ายกับพี่โบ๊ทก็ได้มา
ถ่ายกับพี่โบ๊ทก่อนก็ได้ ใบไม้แดง จึมจึมจึม
ทำไมเอาขึ้นมาที่เลย
อะไรนะครับโบกี้
ทำไมเอาขึ้นมาที่เลย
อ่ะ พี่ก็จะไปแล้ว
นี่ โบกี้
เบา ไฟโทมัส
โอ้เห็นว่าโทมัสอะ
มีรถไฟโทมัสด้วยนะ
เห็นว่าโทมัสอะ
เห็นไหมเห็นรถไฟ
ก็อย่างแกทุกคน
เอออ๋อเห็นข้างหลัง
โอ้โห โอเคเห็นข้างหลังด้วย